ยังไม่แน่ใจว่าตำลาวหรือตำไทยเนาะค่ะผสมตำแล้วก็ขนมจีนรู้วกขนมจีนไอเมกปา p a า a ูเดย์โอเคไอเมกจ้า so chopped up papaya with tomatoes yeah and what you doing over here o h green noodles look at that ขนมจีนค่ะแล้วก็โอเ so is t h e r different taste with the green green noodle or is it just no the same เจค่ะเลย t And outside Oh going outside as well okay วันนี้วัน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 นวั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 นันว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 วัวันวัันววัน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 วั ส้มตำส้มตำลาว mm hmm. แล้วก็ขนมจีนค่ะอ่ะกินเลยลกูก <Wow. S 1> เอาใส่น้ำตาใส่ขนมนี้ให้เดี๋ยวมัสซ์ส์อีเอี่ยอันนี้เอากุ้งด้วยนะลูกอร่อยมากกุ้งกับหอยอะ่ะ oh. เอาเอาขนมจีนลองขนมจีนใส่นี้ดูมันจะอร่อยนะกินใส่กันกับเนี้ยอ oh, <yummy. S 3> นี่กินใสล่ละใส่ลองดูเลย ใส่น้ำปลาก็ได้เจมจ้ำใส่กันเลยค่ะเยอะตอนนียแด่ยุอมานี่ชอบปันนั่งกลัวอีกเอรอะอ่แล้วจะกินนะกินหอยด้วยนะลูกนั่นหอยนะ่ะอมิ้นนึ่งให้เลยนะมาค่ะมา แด้ขนมจีนขนมจีนส้มตำเปิดได้ไหมอืมไม่ใช่ข้างน,านั้นอันนั้นมันติดอือ่ะอืมกินไหมอืมกินเลยกินเลยเมนนื่อี้ยอยากกินตำถาดค่ะเลยได้ได่ขนมจีนอืมฮึร,มร้านอมอสโอลานี Ừ, mm. oh, still got the beard in there, look. Gotta mm. get the beard out. Why? I'll cook my mẹ I'll cook my ừ, Hi. Is it a beard there? Yeah, hi. Ừ, mm. Yummy day. Good night. กินก็เอากุ้มบอกไม่นะไม่เอาให้หืมค่ะเบิ้งหอยอร่อย mm. <All right. S 2> นี่อร่อยอยู่อะไรวอ Some nice is over there look อื o อ Boom up, man. Huh? Yummy. Mm. Sweet. Sweet. Sweet, eh? Loving, juicy. Why do you follow me? Mm. Okay. Why don't I follow <laughs> you? You're my hero. <laughs> you're my hero, yeah? You don't have some thumbnail, right? no? Oh, yeah, I've had a bit already. Yeah. you want me. อืม,อมขนมกินนมดีดีค่ะอืมแล้วมั้ยย่าโอ้ I'll put that on, Kenny. Is that right? Picked that. Yeah? I have that. Really. Okay, I'll try a little bit. See what happens. Don't put too much, it will really be salty. Already? Oh, <laughs> I really try it. Mm. It's salty? Mm. Is salty or no? It is a bit salty, actually. Yeah, please. I need to make it. I need to make it. I need to แต่ยังไม่ได้เลิกกินกุ้งกับส้มตำดื่มอันอร่อยนะแซ่บสมอยากค่ะ

cho em xem mm, á mm. à. Để mình ăn mấy hai À, mm, mm. em nữa Kẹo kì lời Kẹo đây mẹ Kẹo tôm hóa quạt nè luôn Kẹo tôm quạt ที่แหลมๆเหรออืมอืมอร่อยมากเลยกุ้งกุ้งสดหวานอืมยังไม่ได้อืมเยอะขึ้อืม ตลูกนะตักเอาส้มตำอยู่ในถาดนะตักเอาเลยไม่ซ้อนยูฮะกจเปิดสีอกวก็มันก่อดเนาส้มีดเนี่ยะ mm ้เนาเยอะซสอาไปเยอะกซนนโอ้ก hmm. mm ้น hmm. ะ อืนจะมีย hmm. mm ูโฟนให้ไปรดเพราะเบ๊มอืม getting old now not old แต mm ่บาลานซ์เยอะเอาเมื่อกี้เนเมืดค่ะเมือ่อตายกล่องไม่รู้ว่าเป็นยอนอยัง mm hmm. พอๆในซ่อมกล่องค่ะแต่ไม่ใช่ซ้อมกล้องมันแค่ทำมาเองเหรอเ mm hmm. หรออันนี้ mm hmm. ก็มาอีเอาเอากุ้งมาอีกมันมีจะแกะให้ h about ใ f ม m a k ด audio mix Horn c o c k t a น l อ a u นี่ o n e e s s e d a น i n g No n e f จะอีแตะมั้เนี่ดิอันนี้ฟาโลมีอันนี้เอกุ้งมามแก่ให้เอากุ้งมามีแกะให้ลูกข้าปียะ

เอากุ้งมาเองไม่แกให้อีกลูก <c oughs> อะของชอบเราสิขนมจีนนะเอากุ้งมาเองไ,ไม่แกให้เอเนี <c oughs> ่เอาไปไหนไเอาไปไ้ <c oughs> <ๆ> <c oughs> กินเลย <c oughs> <ๆ> <c oughs> กินที่อยู่ในตาหรืกินกุ้งนั้นน่ะน่อยจ้ะพอแล้วแหละขนมจีนกินช้าๆกินช้าๆลูกค่อยๆเคี้ยวนี่จ้ะ ก็จ,จากกุ้งไงลูกลกุ้งหัวกุ้งกุ้งกินเลยกินได้อยู่กุ้งจูสความแบบจูสคิงพร้อนอ่ะอันนี้เราจะหมุนตบางแฮร์ฟเล็กีอืมอ่ะ อุด้งอุด้งคนติดร้านเอะค่ะอุด้งต้องระวังแน่ิดนึงใส่โอร่อยแฮหน้าหลาบอกกันพวกเข่ามันมาจากคอบครัวเดียวก Do you like honey? Mm. Yummy? Yeah. You want the point mm. here? Mm. Yeah. I just give it a nap. Mm-hmm. Mm -hmm. Yeah, I'm a bus. อร่อยแล้วลูกอันน่นตมพออามามันไม่แกะให้อันนี้อันน่ากีคิมพอนมันมีโอเปนซูยูสอะไอ่ะ c u pass คิมพอน o ้ o No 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 No, no, no. Want Oh Can I h a อันน no. mm ี้แล้วันะ Mm. Yeah, lovely <laughs> Pretty good, yeah Wow Thuốc chảy lại Hmm mm.

มาบ่้ยลกนุ่มู้ใดยากได้ขนมปิ้นุ่มสร้างจากพี่แต๋วเด้อค่ะสาวอีสานกับสามีฝรั่งไอเสียงหัวหะวันตัวอดอดีดนุ่มๆอ๋อดฟวยความดัง b n g อมาสฟอร์มินมังเ

อันนี้วันอีฟินิชเนี่ยอีฟินิชเนี่ยยังยังไม่เล่าเนื้ออืมอันนี้ว่าบายบายกูจะถามอะไรค่ะบายบายค่ะไปสวนครับบายบาย